หลังจากที่ชีวิตของจั๊กจั่น อคัมย์สิริผ่านเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นก่อนจัดงานแต่งงานและในที่สุดก็ได้จูงมือเควัฒนาเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างหวานชื่นไปแล้วล่าสุดจั๊กจั่นได้มานั่งในรายการแฉเพื่ออัปเดตเรื่องราวชีวิตหลังแต่งงานว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งมดดำคชาภาพิธีกรในรายการก็ไม่พลาดที่จะถามถึงเรื่องราวที่เคยเป็นข่าวใหญ่โตของจั๊กจั่นและอดีตผู้จัดการส่วนตัวในรายการอีกครั้งโดยมดดำเล่าให้ฟังว่าก้อยรัชวินเป็นคนที่ห่วงจั๊กจั่นมากที่สุดในช่วงที่มีเรื่องเพราะปกติก้อยจะไม่ยุ่งเรื่องของใครก่อนที จั๊กจั่นจะอธิบายให้ฟังว่าก้อยกับเคสนิทกับมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าพี่ชายก้อยกับเคเป็นเพื่อนนักเรียนเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งมดดำคชาภาก็เล่าให้ฟังต่อว่าก้อยก็รู้ว่าเรื่องราวความจริงมันเป็นยังไงแต่ก้อยพูดไม่ได้ก็มาบอกว่าเรื่องราวที่ออกมามันไม่ใช่อย่างนั้นและมดดำนั้นก็เชื่อที่ก้อยพูดก่อนที่จั๊กจั่น อคัมย์สิริจะถามมดดำว่าเพราะแม่รู้ใช่ไหมว่าอีกคนที่ปล่อยข่าวเขานิสัยยังไงแล้วทำไมไม่ช่วยแก้ข่าวให้ตอนนั้นทำเอามดดำถึงกับด่าจั๊กจั่นว่าจะไปช่วยพูดยังไง ซึ่งจั๊กจั่นเล่าว่าเรื่องที่จั่นและเคเจอมันเหมือนละครเหมือนบทละครที่เวอร์แต่เคก็เข้าใจและเรื่องของเขาเป็นเรื่องอดีตที่ไม่ควรมาบอกต่อหน้าสาธารณชนมันก็ผ่านมา10 กว่าปีแล้วซึ่งจั่นก็เกรงใจเขาเกรงใจครอบครัวเขาเพราะเรื่องที่มันออกมาก็เหนือเรื่องจริงไม่มีอะไรที่เป็นความจริง และคำว่าโลกสองใบส่งผลกระทบกับจันหมายถึงจันไปแย่งสามีคนอื่นมาเหรอเราไม่ใช่คนแบบนั้นจันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพื่อนจันก็แนะนำมาจันรู้อดีตของแฟนจันมันผ่านมานานแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยและมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ที่พีคทุกคนเข้าใจผิดและเหมือนจะเชื่อด้วยขนาดสื่อก็ยังโดนหลอกไปด้วย คนที่เราคิดว่าเขาน่าจะเชื่อเราแต่เขากลับไม่เชื่อเราเราก็งงเอาจริงๆสถานการณ์นี้มันคัดกรองคนที่จะอยู่ในชีวิตเราหรือออกไปจากชีวิตเราถ้าเขาเชื่อในเราเป็นเพื่อนเราจริงๆเขาคงอยู่ข้างเราในวันที่เราลำบาก